โซฟาตัวนี้นะเจ้าเป็นโซฟาฉลุลายเจ้ามีลายฉลุด้านหลังนี่นะเจ้าสวยงามมากเลย ความลึกของมันจะอยู่หกสิบเซนติเมตรเจ้า หน้ายาวนี่นะเจ้าเมตรห้าสิบเจ้า ความสูงจากปื้นถึงตีนางนี่สี่สิบเซนเนาะ แล้วก็สูงจากปื้นถึงพนักพิงนี่แปดสิบเซนนะเจ้า จะวางไว้ตีสนามหน้าบ้าน ห้องรับแขก หรือว่าห้องรับรองอะไรอย่างก็ได้นะเจ้า นั่งได้ประมาณสามคนปุ่นนะเจ้า สบายสบายเจ้า ตัวนี้ก็เป็นโซฟาซี่นะเจ้า เป็นซี่แบบนี้เนาะ เป็นซี่ละแนงทำความสะอาดง่ายนะเจ้า ความลึกของมันอยู่ที่หกสิบเซนติเมตร หน้ายาวนี่เมตรห้าสิบเจ้า ความสูงจากปื้นถึงที่นั่งสี่สิบเซน และสูงจากปื้นถึงพนักพิงนี่แปดสิบเซนนะเจ้า คุณลูกค้าจะเอาไว้ใจในสนามหน้าบ้าน ใจในชานเรือนหน้าบ้าน ในเป็นชุดรับแขกอะไรอย่างก็ได้นะเจ้า นั่งสบายเจ้า แบบนี้นั่งได้สามคนเลยนะเจ้า สบายสบายเจ้า